จริงๆโปรเจกต์นี้เริ่มต้นคือคือแบบคุยกันอยู่หน้าบ้านครับ ตอนนั้นน่าจะ กำลังกำลังเมาเหล้าสีอยู่
อ่า
จริงๆมันมันเป็นโปรเจกต์ที่อยากจะแบบทำหนังอีกสักเรื่องหนึ่งในในในปีนี้ครับ
ค่ะ
ปราชดาก็คือเป็นชื่อของผู้กำกับเขาคิดนะครับปราชดาคือการ
อืม
ปะทะการพบปะในทักษะของการต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
อืม
ซึ่งซึ่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขียนบทมาก่อนหรือว่านักแสดงมาก่อนคะ
จริงๆเขียนบทก่อนครับ
อ่
อืม
บทนี้จะมีมาตั้งแต่
า
ช่วงสองปีที่แล้วแล้วแต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้ได้ทำเพราะว่าในช่วงนั้นเองมันก็มีเรื่องของโควิดแล้วก็มีเรื่องหนังที่เราทำไว้รอฉายอยู่แล้วครับ
อืม อืม
ค่ะนักแสดงล่ะคะเลือกยังไงคะ
นักแสดงก็เลือกตาม character ครับจริงๆต้องบอกว่าบริษัทของผมเป็นบริษัทที่ล็อกเป้าเบิ้ลกล้องไว้อยู่แล้วเพราะ
อ่
เอ
ว่า
า
ถ้าผมไปจ้างคนอื่นคือหนึ่งผมผมจ่ายเงินช้าไม่ได้
อ
แล้วก็แล้วก็ผมด่าไม่ได้
อ่า
ถ้าเป็นพี่ก้องผมรู้สึกว่ามันสามารถทำให้เช็คเด้งออกไม่ได้ใช้เงินได้อะไรเงี้ย
เออ ไว้
อ่าฮะอ่า
ชาชาได้มากสุดขนาดไหนคะ
ก็ประมาณสองสามปีนะครับ
สองสามปีได้
ว้าย
เพราะว่า
เลย
ก็มาใช้หนี้เขาโดยการไปงานคอนเสิร์ตของเขาแล้วก็ไม่คิดตังค์เขา
อ่า
อ่าในส่วนนี้เขารู้หรือยังคะ
เขายังไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้อ่า
เออก็คือหนังอาจจะจบไปแล้วออกโรงไปแล้วก็ยังไม่ได้เงินค่าตัว
ก็มีครับ ก็มีก็คือเราอาจจะระบุวันที่ว่าจะโอนวันนี้นะแต่ว่าก็เซ็นเช็คไปแล้วเช็คก็เด้งครับ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าถ้าหนังร้อยล้านต้องแบ่งให้เขาเท่าไหร่ดีคะ
เขาไม่ควรจะได้เลยครับ
ว้ายเป็นเพราะอะไรคะด้วยเหตุผลไหน
เขาเป็นเขา เขามาแสดงเขาได้ค่าตัวอยู่แล้วเพียงอาจเพียงแต่มันจะช้า
อ่า เออ
ซึ่งเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแบ่งเปอร์เซ็นต์อะไรผม
เราว่าเราใจร้ายเกินไปไหมคะคนดี
ไม่ไม่ใจร้ายอ่ะจริงๆมันมันเขาเหนื่อยไม่เท่าผมไง
เออ อ่า
คิดบงคิดบทอะไรเขาเขาแค่มาแบบมาแสดงก็คงได้แค่ค่าตัวตรงนี้ก็เหมาะสม
อืมอืมแต่ว่าในเรื่องนี้ต้องเป็นเขาเท่านั้นไหมคะ
เออ
เป็นเขาเท่านั้นครับชีวิต
เออ
อ่า
ผมถ้าขาดกล้องไปผมก็ ไม่รู้ผมต้องใช้
เฮ้ยอย่าร้องไห้ขอขอขอทิชชู่ด้วยค่ะทีมงาน
อืมเศร้าเลย อ่าเอาไม่ไม่ต้องแล้วค่ะทีมงานไม่ได้ร้องแล้วค่ะ
น้ำตากลับไปแล้ว
กลับไปได้เลยเมื่อกี้
เป็นสไตล์แกล้งนะคะวันดี
ครับผม
เออ
อ่าอาจจะได้เห็นเมื่อไหร่เขาจะได้ชมเมื่อไหร่เรื่องนี้
เดือนเมษาครับ
อื
รอบกากาล่าน่าจะวันที่ยี่สิบสามอยู่ที่สยามพารากอนครับ
ม ค่ะ
แสดงว่าถ่ายใกล้เสร็จแล้วเหรอ
อันนี้เป็นคิวสุดท้ายปิดกล้องครับ
อ
ใช่จืริงๆอ่ะจะปิดกล้องตั้งแต่คิวที่แล้วเพียงแต่ว่าพอผมได้คือหนังเรื่องนี้นอกจากเราจะเป็นผู้อำนวยการสร้างเราก็ได้มีโอกาสไปดูตอนตัดในห้องแลบด้วยแล้วก็อยากจะได้ซีนที่มันมันครบมากขึ้น
ม อืม
จริงๆก็ต้องยอมรับว่าผมอาจจะยังไม่ได้ไม่ได้เก่งในเรื่องของการบริหารจัดการหรือว่าเป็นคนที่สร้างหนังที่เก่งขนาดนั้นแต่ว่าเราก็พยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปตาม ทุกๆปีเพราะว่าก็อยากให้หนังไทยเป็นหนังที่คนดูแล้วได้ทั้งความสุขและก็มีข้อคิดแล้วก็ได้ได้สิ่งสิ่งที่ทุกคนดูและติชมมาแล้วก็มาปรับปรุงในในแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
เราคาดหวังไว้เยอะขนาดไหนคะเรื่องนี้
ไม่คาดหวังแต่ตั้งใจครับจริงๆทุกคนตั้งใจอยู่แล้วเพียงแต่ว่าใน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 แต่ละปีหนังมันออกมาเยอะมากเราก็ไม่กล้าที่จะคาดหวังว่าต้องสู้กับหนังเรื่องนี้ได้
อืม อืม
หนังต้องทำเงินได้เกินร้อยล้านไม่ได้คิดขนาดนั้นครับเพียงแต่ว่า
อืม
คือเบิ้ลเองก็เป็นเด็กอีสานคนหนึ่งที่มีความฝันอยากจะเป็น ผู้อำนวยการสร้างหนัง
อืม
จริงๆอ่ะมันมีเรื่องเล่าครับผมผมเป็นแฟนคลับของพี่โจจิงฉือ
อืม
ก็คือเราเรามีโอกาสได้ดูแนวทางแล้วก็ประวัติของเขาคือเขาแสดงเองแล้วก็มีโอกาสได้สร้างหนังเอง ก็คือก็อยากจะพัฒนาหนังของตัวเองในทุกๆปี แต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องแบบเป็นหนังที่ดีที่ดังและปังในปีนั้นเลยไม่ขนาดนั้นครับก็ปรับปรุงมันทุกๆปี
อืม
บทบาทการเป็นนักร้องกับการเป็นผู้อำนวยการสร้างหนังมันมันมันยาก
อ่ามันมันคนละทางเลยครับคือเวลาที่เราเป็นนักร้องเราไปอยู่บนเวทีเนี่ย
อืม
เราจะถูก entertain ด้วย energy ที่มันเป็นธรรมชาติของเราเพราะว่าเราเป็นนักร้องที่ร้องเพลงอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็จะเสริมความเป็นตลก
อืม
อือฮึ
แต่พอมาเป็นผู้บริหารหรือว่าผู้จัดการของหนังเนี่ย เราจะต้องมี mindset ที่ดีทั้งการบริหารจัดการเงินจัดการผู้คน แล้วก็รวบรวมความสามัคคีในกองถ่ายให้เป็นหนึ่งเดียว ก็จะมี
อืม
มันจะตลกมากไม่ได้แต่แต่ไม่ใช่ว่าจะด่าทุกคนนะครับหมายถึงว่าเราต้องเราต้องมีสมาธิในการทำงานมากกว่าการที่เราจะไปแบบปล่อย
อืม เออ
energy ธรรมชาติเหมือนตอนอยู่บนคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
เออต้องเป็นบอสเนอะมีใครเรียกเราว่าหัวหน้า
จริงๆบอกทุกคนในในกองว่าไม่ต้องเรียกบอสก็ได้ครับ
อะไรไหมคะ เออ
เพราะว่า
เออ
ถ้าวันหนึ่งผมรู้สึกว่าตัวเองเป็นบอสผมจะ
อืม
ไม่มีสมาธิในการแยกแยะประสาทในการแสดง
อ่า
เราจะรู้สึกว่าเราจะเป็นที่หนึ่งกว่าทุกคนในกองไม่ได้
อ่า
คืออยากให้ทุกคนที่อยู่ในกองแม้กระทั่ง สวัสดิ์คนบริการหรือว่าคนขับรถทุกคนต้องรู้สึกว่าผมเป็นเบิ้ลธรรมดาแค่นั้นเองครับ
อืม
เป็นผู้อำนวยการสร้างอย่างนี้แล้วงานเพลงของเบิ้ลจะมีค่ะบทบาทนักร้องยังเป็นอยู่ไหมคะ
อืม
ปีนี้งานเพลงเยอะกว่าเดิมแน่นอนครับ
เออ
เพียงแต่ว่าต้องยอมรับว่าปีที่แล้วเบิ้ลมาลุยทาง ทีวีแล้วก็บันเทิงเยอะ
อืม
มากกว่าเพลง
อืม
ด้วยด้วยด้วยเพลงปัจจุบันเนี่ยผม ก็ได้มีโอกาสได้คือเพลงมันเยอะมากครับใน TikTok เพลงดังเพลงไวรัลแล้วก็ได้ใช้ของพี่ๆน้องๆมาร้อง
อืม
ก็เลยคิดว่าปีนี้น่าจะลุยเพลงมากขึ้นครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทิ้งงานแสดงแล้วก็ งานที่อยากทำ
อืม
อืมอ่ะเห็นว่าพอปล่อยเพลงแล้วก็จะมีการประกาศขึ้นค่าตัวเลยอันนี้คือยังไงคะมันหลักลงหลักล้านเลย
เออ
เห็นว่าแบบว่า
ผมผม
งานเดือนละสอง
<laughs> ผมแกล้งเฉยๆครับผมแกล้งก้องห้วยไร่คือเราจะมีเรียกว่าขับเคลื่อนชีวิตคู่ของการเป็นดูโอด้วย
เออ ไม่เป็นไรค่ะคนดีตอบ โอ้ยคนนี้น่ารักมากเลย ซีนหวานแล้วนะ
หล่อมากเลย
ตายตายตายไม่น่าเชื่อเลยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ
เดี๋ยวนะ เมื่อเอ่อเมื่อกี้ถึงไหนละ
อ่า
ขับเคลื่อนเพื่อน
อ๋อขับ ขับเคลื่อนชีวิตกับก้องห้วยไร่ในความเป็นดูโอด้วยความขิงครับคือถ้าวันหนึ่งเขาบอกว่าเขาได้พรีเซนเตอร์สองตัว
อืม
อ่าฮะ
ผมก็จะโพสต์อีกเรื่องนึงให้ผมรู้สึกว่าผมชนะเขา
เออ
เออวันนั้นเขาอาจจะได้พรีเซนเตอร์บาลาผมก็เลยโพสต์บอกว่าผมจะ up ค่าตัวรับงาน เดือนละสองงานงานละล้านอะไรเงี้ยจะได้จะได้ดูยิ่งใหญ่กว่าเขาอะไรเงี้ย
เออ เออซึ่งซึ่งซึ่งพอโพสต์ไปคนอื่นเขาเชื่ออย่างนั้นจริงไหมคะ
อ่า
ไม่มีใครกล้าจ้างผมหรอกครับ
<laughs>
<laughs> ทุกวันนี้เขาจ้างผมแสนนึงผมยังอยากทอนคืนเลยครับผม
อ่าแล้วได้ผลกับคุณก้องเขาไหมคะเขามีการ
เออ
feedback มาหลังจากนั้นไหมคะ
ไม่มีครับเขาเขาคิดว่ามึงเบิ้ลเวอร์อะไรเงี้ย
อ่า
อืม
คือเพ้อคนเดียวครับ
คือเขารู้
เขารู้อยู่แล้วครับว่าผมเพ้อ
อืม
อืม
เพราะเขาคือเบอร์หนึ่งของผมอยู่แล้วผมเป็นเบอร์สอง
อ่า แล้วถ้าเป็นไปได้จริงๆมีมีคนจ้างงานเท่านั้นจริงๆเอาไหมคะ
เอ้ย
เอาครับ
อ่า
ไม่ต้องคิดเลยพันหนึ่งก็ไปแล้ว
ไม่ต้องคิดเยอะ อันอะไรนะ
เออ
พันหนึ่งพันห้าก็ไปแล้วครับ
หรอ
พันหาเข้าไปเออ
แล้วพี่ก้องเขาจ่ายค่าตัวเรายังคะเราไปคอนเสิร์ตเขาอะ
งานคอนเสิร์ตยังครับวันนี้เขามาแสดงหนังผมก็เลยแบบ
แล้วคิดว่าเขาจะทวงเขายังไง
หายกันกับวันนี้ครับ
อ่า
อืม
เพราะว่าค่าตัวเขาจริงๆค่าตัวผมไปคอนเสิร์ตเขาแพงกว่านะ
อืม
ผมเพราะว่ามันงาน festival นะน่าจะล้านสองล้าน
อ่า
วันนี้ค่าตัวเขาแค่เจ็ดแปดพันเอง
เอาเหรอเขาเรียกแค่นั้นเขาเรียกแค่นั้นหรือเขาแค่นั้นคะ
อุ้ยค่าตัวถูกจังเลย
มันก็เลยแต่ไม่เป็นไรผมก็สมเหตุสมผลเพื่อนกัน
เออ เออ
เอาก็ทบทบกันเอา
ถั่วๆกันไป
เออ
ตัวๆกัน
เออ
ล้านกับเจ็ดพัน
ใช่ครับ
เออ
สมสมเหตุ
เรารู้สึกไงวันนี้วันวาเลนไทน์เราได้อยู่กับเขาทั้งวันเลย
ดีใจครับจริงๆจริงๆทุกวันมันพิเศษในวันของความรักแต่ว่าเราดีใจที่วันนี้เราได้อยู่กับคนที่เรารักที่สุดในชีวิตอยู่คนหนึ่ง
เออ เออ โอ้ย
ถ้าผมเจอก้องห้วยไร่
อ่าฮะ
สมมติว่าวันหนึ่งนักข่าวอยากถามว่าถ้าวันหนึ่งให้เลือก
เออ อืม อืม
อืม
ระหว่างพ่อแม่ไปกินข้าวในวันวาเลนไทน์ของครอบครัวกับเลือกก้องผม
อืม อืม
อ่า
จะตอบไม่คิดเลย
ว่า
ตอบว่า
เลือกพ่อกับแม่ <laughs> เลือกทำไมก้อง ไม่มีส่วนสำคัญ
ไม่สำคัญเลยเหรอ
ไม่แต่ว่าดีใจที่ได้ทำงานกับพี่ในวันนี้คือจริงๆพอเราอยู่ในการทำงานมันทุกวันมันมันเป็นวันทำงานของเราหมดแล้วเอออาจจะเป็นวันวาเลนไทน์วันสงกรานต์เมษามันก็เป็นวันทำงานที่เราต้องให้ความสุขกับประชาชนมันก็เลยไม่ได้แบบรู้สึกว่าจะเซอร์ไพรส์กว่าทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย เออ อืม อืม อ่า
อย่างงานจ้างทุกวันนี้มันก็จะกลายเป็นเบิ้ลกล้องเบิ้ลกล้องไปด้วยกันตลอดเลยเหมือนกัน
ครับ
อ่า
ใช่ครับ
อันนี้คือยังไงคะแต่มันจะต้องเป็นแบบนี้ตลอดไปเลยไหมคะหรื่อว่า
เอ อ ก็ไม่ตลอดครับบางเดือนก็มีงานเดี่ยวด้วยครับบางเดือนก็จะเป็นคู่หูเพราะว่า
เออ อ่า เออ
ด้วยภาพที่มันยังไงอ่ะคนติดการเป็นคู่หูเล่น
อืม
อือฮึ
พอเวลาเจ้าภาพจ้างก็จะมีไวรัลในให้ลงใน TikTok ลงใน Facebook เขาก็เลยชอบที่จะจ้างเป็นงานคู่มากกว่า
เออ
เขา request โชว์ไหมคะว่าต้องมาในรูปแบบ
เออ
เจ้าภาพแทบจะไม่ request เพราะว่าบอกอะไรไปก็ไม่ทำตาม
อ่า
เขาจะเล่นตาม
เอาไม่อยู่
พอเจ้าภาพเอาเงินเสร็จปั๊บเราก็จะเล่นตามใจตัวเอง
อ่า
เออ
แล้วก็จะบอกเจ้าภาพว่าโอเคผมได้เงินครบแล้วเนาะ
อ่
อ่า
ก็ก็สามารถเล่นได้ตามใจแล้วนะครับอะไรเงี้ย
า อ่า
อ่าหน้าเวทีเขาว่ายังไงกันบ้างคะ
ผมว่าหน้าเวทีก็มีทั้งทั้งกลุ่มที่ อยากดูแล้วก็กลุ่มที่บอกว่าอย่าเอามาอีกครับ
อ่า
บางคนที่อยากฟังเพลงเขาก็รำคาญนะพูดเยอะเล่นตลกเยอะเกินไปแต่ก็
เออ เออ
นำมาปรับปรุงนี่แหละครับจริงๆอ่ะเราตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วด้วยด้วยเรารู้สึกว่าเวลาไปคอนเสิร์ตถ้าคนอยากจะฟังเพลงจริงๆเขาคงจะเปิดฟังเราใน YouTube แหละแต่แต่เออแต่เขาเห็นเราตลกเห็นเรา
อืม
entertain เขาคงอยากดูเราอีกแบบรูปแบบหนึ่งแต่ปัจจุบันก็ไม่ใช่ว่าเราจะแบบมองข้ามคอมคอมเมนต์คอมเมนต์หรือว่าสิ่งที่ทุกคนต้องการเพราะว่าอย่าง
อืม
อืม
ไปงานอย่างปีนี้กับปีที่แล้วคืองานงาน festival ใหญ่ๆเยอะมาก
อืม
ครับก็มีโอกาสนำมาปรับปรุงถ้าเกิดว่าวันนั้นเราไปอยู่ในช่วงที่คนกำลังเต้นแล้วก็เราก็ควรจะแบบสับเพลงให้มันสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็ก็มีปรับปรุงไปเรื่อยๆจริงกับกล้องฮะ
พอจะจิ้นได้ไหมคะ กองกองเบิ้ลหรือเบิ้ลกองเออแฮชแท็กมาละตอนนี้ให้เลือกเลย
โอ้ คือถ้าเป็นคู่จิ้นก็คง
อยากอยู่หน้าใครอยากอยู่
ก็คงเป็นโอ้โหถามอย่างนี้เลยเหรออยู่หน้าอยู่หลังเลย
เออ
ชื่อชื่อคนดี
อ๋อ ถ้าเป็นคู่จิ้นก็คงเป็นคู่จิ้นที่ทุกคนอยากให้อยากที่สุด
โห
ไม่ใช่คู่จิ้นแบบมีความหอมหวานอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืมอืม
เออมันมันก็เลยแบบ
แต่เราก็หวานได้นะ
อืม
โอ้หวานจนเลี่ยนนะฮะเห็นหน้ากันแล้วมันเลี่ยนมันไม่ใช่หวานนะครับ
เออ อืม
เออทำงานด้วยกันมันก็ พอแล้วแหละอย่าไปจิ้นอะไรแบบนั้นเลยครับ
อ่าโอเค
อย่าสร้างดงสร้างด้อมให้เบิ้ลกล้องนะครับ
เออ